ช่วงนี้เป็นพิธียอ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ลูกศิษย์ลูกหากล่าวตามเด้อเปรียบคือคู่แสงไตใสซองให้ผองชน เกิดเป็นคนอย่าลืมครูหมู่นักล่ำให้จำไว้ มีปัญญาหากินได้ไผลืมครูลบลูเพิ่น ถึงสีสูงเจินเทินกระเย้าให้ใหญ่สูง ให้บรรจงสิบนิ้วตั้งเทียงวันทนั่ง กราบคู่บาบุญคุณผู้เป็นคู่เข้า ให้จำเอาคำสอนสี่เดินทางดีสร้างคุณค่า สีได้สูงใหญ่กาพ่ายหนาสีหงเฮียง ยกขันถวายกับแม่ครูเลยครับ
พิธี ยอครูครับพิธียอครู
ครับเซตแรกครับหลังจากนั้นน้องๆจะได้รับขันจากพ่อครูแม่ครูขึ้นวางยังโต๊ะครูใหญ่เพื่อเป็นการสักการะครูเป็นลำดับต่อไปครับ เสร็จสิ้นเซตแรกแล้วนะครับพี่ๆศิลปินฝ่ายชายก็จะได้พักผ่อน สักครู่หนึ่งก่อนที่จะได้บันทึกภาพรวมนะครับ เรียบร้อยครับ พี่ศิลปินฝ่ายชายนะครับ move ออกทางด้านซ้ายมือเลยนะครับ ครับเรียนเชิญเลยครับพักผ่อนสักครู่หนึ่งนะครับ เรียบร้อยครับ ด้านซ้ายมือนะครับ ลำดับต่อไปครับเป็นพี่ๆศิลปินฝ่ายหญิงเรียนเชิญเลยครับ
ทุกคนย่อขันขึ้นไว้ก่อนครับย่อขันขึ้นไว้เด้อภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เปรียบคือคู่แสงไตใสซองให้ผองชน เกิดเป็นคนอย่าลืมครูหมู่นักล่ำให้จำไว้ มีปัญญาหากินได้ไผลืมครูลบลูเพิ่น ถึงสีสูงเจินเทินบ่น่านแท้สิต่ำลง ให้บรรจงสิบนิ้วตั้งเทียงว่างพนัง กราบบูชาบุญคุณผู้เป็นผู้เข้า ให้จำเอาคำสอนสี่เดินทางดีสั่งคุณค่า สิได้สูงใหญ่กาภายหน้าสิหุ่งเฮือง สาธุ สาธุ สาธุ
ครับตรงนี้พ่อครูแม่ครูจะได้ให้โอวาทพี่ศิลปินฝ่ายหญิงนะครับ นะฮะของคุณแม่ครูเพิ่นกสิให้แต่แนวดีๆเนาะคุณอมขวัญเนาะอำนวยพรแต่แนวดีๆสิ่งดีๆรับขันแล้วนั่นคือครูบาอาจารย์ เป็นทำการเคารพจากศีลไปแล้ว
ของมงคลกับโดยที่ว่าอวยพร ครูบาอาจารย์นะครับ
อ่ะบัดที่นี่พี่ๆยับเป่าลูกเด้อพี่เสร็จผู้หญิงหันหน้าไปทั้งคุณครับบัดนี้เขาบันทึกภาพรวมกันก่อน
ครับ
นะครับเรียนเชิญพี่ๆเซตชายนะครับได้บันทึกภาพร่วมนะครับ นะครับ เดี๋ยวรอพี่ๆศิลปินฝ่ายชายสักครู่หนึ่งนะครับเมื่อเสร็จสิ้นการบันทึกภาพรวมแล้วเราก็จะมีเซตที่บันทึกภาพรวมเซตใหญ่ด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะจัดเซตกันสักครู่หนึ่งและหลังจากเสร็จสิ้นตรงนี้เราจะได้เป็นการอัญเชิญเทพเทวดากลับสู่ที่วิมานสวงสวรรค์เป็นการอัญเชิญครูกลับเสร็จสิ้นพิธี
ใช่ครับ ครับเป็นการเสร็จสิ้นพิธีอย่างเป็นทางการนะครับ
เชิญครับ มาแล้วครับ
เรียนเชิญที่เซตฝ่ายชายนะครับบริเวณด้านหลังนะครับในเซตที่หนึ่งจะเป็น
ครับ
พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับร่วมกับ ทีมงานหมอลำและทั้งฝ่ายชายและฝ่ายหญิงนะครับ
ครับในโอกาสนี้ครับผมจะได้ขอเรียนเชิญครับท่านรองศาสตราจารย์นายแพทย์ชาญชัยพานทองวิริยกุลท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่นประธานในพิธีได้ให้เกียรติในการบันทึกภาพร่วมกันและขอเรียนเชิญครับท่านศิรดามลาสายวัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่นครับได้ให้เกียรติในการบันทึกภาพร่วมกันในครั้งนี้ครับเรียนเชิญท่านอาจารย์อ้นแขกเขียวด้วยนะครับเรียนเชิญครับ
เซตที่หนึ่งครับคณะผู้บริหารเชิญตรงกลางเลยนะครับ
ครับ เรียนเชิญบอสโจด้วยนะครับบอสโจยมนินทร์ครับท่านเจ้าภาพใหญ่ของเรา
เชิญบอสโจด้วยนะครับ ตรงกลางเลยนะครับเรียนเชิญเลยครับ
ตรงกลางเลยครับ ร่วมกับท่านอธิการเลยครับท่านครับ นี่คือเซตภาพประวัติศาสตร์นะครับที่ น้อยครั้งหรือว่าไม่บ่อยนักที่เราจะได้เห็นภาพภาพนี้ นะครับ เดี๋ยวหลังจากอัญเชิญเทพเทวดาเสร็จนะครับ เราจะได้มีการบันทึกภาพเซตใหญ่ของพี่ๆหมอลำเรื่องต่อกลอนนะครับที่สวมชุดเพชรมาอย่างสวยงามในวันนี้เป็นภาพเซตใหญ่ร่วมกับพี่ๆนักแสดงทีมงานนักแสดงจากคายอ้อและก็พ่อครูแม่ครูอีกหนึ่งเซตนะครับ ครับ สมบูรณ์เรียบร้อยสวยงามนะครับ ทุกสื่อทุกสำนักครับนี่คือภาพประวัติศาสตร์ที่ทุกท่านจะไม่ได้เห็นอีกในปีนี้แน่นอนจะต้องเป็นปีหน้า
ใช่ครับ
อ่า
เพราะหนึ่งปีเรายกอ้อหนึ่งครั้งเท่านั้น
หนึ่งปีหนึ่งครั้งนะฮะยกหลายเทือคนสีมาหลายอ่อนเนาะ
ใช่ครับ อ่าแต่ว่าครั้งนี้เป็นครั้งประวัติศาสตร์เพราะว่าทุกวงหมอลำวันนี้มารวมกัน
อ่าเป็น
แล้วก็ยกอ้อร่วมกันที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ
นะฮะต้องขอบคุณเจ้าภาพใหญ่ใจดีของเรานะครับบอสโจให้คำมั่นสัญญาแล้วว่า
ว่า
ปีหน้าจัดอีกแน่นอน
ขอเสียงปรบมือให้กับบอสโจอีกหนึ่งครั้งครับ
นะฮะวัน
ประกาศประกาศแล้ว
ประกาศแล้ว
นะครับ
วันนี้ครูมาทุกครูเลยแน่นอนว่าขายอ้อไม่ต่ำกว่าพันล้านแน่นอนนะฮะ
<laughs> ถูกต้องนะครับ ซึ่งทางพิธีกรก็เตรียมตัวแล้ว สิบเจ็ด นี้
แน่นอนครับ
นะครับ
สวยงามครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับ
เรายังมีเซตหนึ่งนะครับเซต เครือข่ายด้านศิลปวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวหลังจากอัญเชิญเทพเทวดากลับจะขอเรียนเชิญพี่ๆนะครับที่สวมชุดเพชรนะครับได้ร่วมบันทึกภาพเซตใหญ่ด้วยกันเนาะ
ใช่ครับ ซึ่งในเซตนี้นะครับจะประกอบไปด้วยทางนายกสมาคมส่งเสริมผ้าไทยจังหวัดขอนแก่นครับ หน่วยงานที่ร่วมส่งเสริมกิจกรรมร่วมกับศูนย์ศิลปวัฒนธรรมพร้อมด้วยเครือข่ายบุคลากรด้านศิลปวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ
ครับ
สมาคมหมอแคนจังหวัดขอนแก่น ชมรมนาฏศิลป์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ
ครับ
ซึ่งวันนี้จะ